สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Friendship รายการที่พาทุกคนนะคะ มาทำสิ่งประดิษฐ์และรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์และความรู้ไปด้วยกันค่ะ วันนี้ก็นัดเพื่อนเอาไว้นะคะ ก็ไม่รู้หายไปไหนกันทั้งเพลิร์นทั้งป่านทั้งแฟงเลย อุ๊ย พูดถึงก็มาพอดีเลยนะทำอะไรเนี่ย
ดูของขวัญ ดี ไอ วาย
วายเอาไปให้ใครอะเธอ
ก็วาเลนไทน์แล้วให้ใครก็ให้ใคร
ไม่ไม่ ให้ใคร
ไม่มี
แน่มีความรักกับเพื่อน
รู้กันแต่ของขวัญเนี่ยนะประวัติวาเลนไทน์ไม่เคยรู้กันเลย
ไม่อยากรู้
อุ๊ยวิกิพีเดียเคลื่อนที่มาแล้ว
เดี๋ยวจะเล่า
Google
ประวัติวาเลนไทน์ให้ฟังนะครับ
อ่ะ เราฟัง
ฟังไหม
ฟังก็รออยู่ไง
ไม่
วันที่สิบสี่เป็นวันที่ใครๆหลายคนอาจจะอยากที่ตื่นขึ้นมาพร้อมรอยยิ้มแล้วก็เตรียมทำของขวัญไปให้คนที่เรารักนะครับ แต่ว่าใครจะรู้ว่าวันที่สิบสี่กุมภานั้น เป็นวันตายนะครับ วันตายของนักบุญชื่อวาเลนไทน์ ซึ่งในยุคนั้นโรมต้องเจอกับสงครามนะครับ ต้องทำสงคราม เลยเกณฑ์บุคคลที่ว่าเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยครับ ไปทำการรบ แต่คนที่มีครอบครัวก็เลยไม่ค่อยอยากจะทิ้งครอบครัวไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปล็อกกับเขาปะเนี่ย
ไม่ไปครับ
อ๋อแล้วก็ไป
ผมเพิ่งเกิด ก็ทิ้งเลยไม่อยากที่จะทิ้งครอบครัวไป จักรพรรดิเลยสั่งว่าให้ยกเลิกการแต่งงานการหมั้นทั้งหมด เพื่อที่ว่าคนที่จะไปรบจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงครอบครัวนะครับ แต่ว่าการแต่งงานนั้นได้ยกเลิกไป และมีนักบุญคนหนึ่งสวนกระแสนะครับ เป็นผู้ริเริ่มการแต่งงานในยุคนั้น ชื่อว่านักบุญวาเลนไทน์นะครับ หรือเซนต์วาเลนไทน์ ทุกคนเลยชอบยกย่องนับถือเพราะว่าเป็นคนที่กล้าสวนกระแสกับจักรพรรดิมาจัดงานแต่ง แล้วเหมือนทำผิดอะไรจักรพรรดิเลยจับนักบุญวาเลนไทน์ไปประหารครับ วันที่ประหารคือวันที่สิบสี่กุมภาครับ คนเลยเอาวันที่สิบสี่กุมภามาเป็นตัวแทนวันแห่งความรักชื่อว่าวันวาเลนไทน์ครับ
เฮ้ยเฮ้ยแต่เอาจริงๆนะนักโทษไม่น่าโดนประหารนะแฟงน่าโดนประหารมากกว่านะ
อย่าขาดวิกิพีเดียเดี๋ยวเว็บล่ม
ใช่เหรอเพราะว่าไม่น่าวิกิพีเดียนะ Google ยังเรียกพี่อะงานเนี้ย
ก็
ฟังต่อฟังต่ออย่า
ทุกคนเลยยกวันวาเลนไทน์เป็นวันระลึกถึงนักบุญวาเลนไทน์ครับวันที่สิบสี่กุมภา
อื
รู้กันหรือยัง
อืม
ม
ไม่รู้
ซึ้ง
ซึ้งมาก
แล้วป่านหายไปไหนอ่ะ
ทุกคนวันอาทิตย์เราไปเที่ยวกันดีกว่า
ไม่
เที่ยวไหนอ่ะ
ไปเที่ยวเนี่ยวัดไร่บุญรอดกับเกาะหลีเป๊ะที่จังหวัดสตูล
เราอยู่ไหน
และที่
ก็คนโสดก็ไปเที่ยวกันดีสองคนอย่างเงี้ย
เราอยู่ไหน
อะไรอ่ะอยู่กับเพื่อนบ้างก็ได้นะ
ไม่อยู่
ไม่อยู่
ไม่
เรานี่อะไร
จะบินไปหาวาเลนไทน์
ก็ที่ท่องเที่ยวไงวันหยุด
ตอนนี้เราอยู่ไหน เราอยู่กรุงเทพวันจันทร์เรามีเรียนให้ไปค้างคืนเที่ยวมันไม่ไหวแก
พูดดัง
แหมก็พักผ่อนกันบ้าง
ใช่เรียนเหรอใช่เรียนเหรอไม่ใช่ไปหาใครเหรอ อืม
ว่าแต่ ดี ไอ วาย ของเพลิร์นอะคืออะไรหรอ
ก็มีแล้วกัน
ไม่จะให้ช่วยทำไหม
เอา ช่วยทำหน่อย
เออ
ได้จ้ะ
แล้วเตรียมของยัง
เตรียมแล้ว
ไหนอะดูซิมีอะไรมั่ง
ก็มีกรรไกรไม้บรรทัดกระดาษกระดาษสา
ก็มีเดี๋ยวโทรอีกรอบนึงมีกรรไกร
ใช่
มี
ไม้บรรทัด
อันนี้ไหนไม้บรรทัดอุ้ยแบล
แล้วเหมือนคน
ไม้บรรทัด
นี่ละคือว่า
แล้วก็
คัตเตอร์
ไม่ใช่
อันนี้เขาเรียกว่ากระดาษอะไรอ่ะ
เขาเรียกว่ากระดาษพับนกปะ
โอ้ยโอ้ยเขาสวยนะ สว่างดี
ว่าคือดำก็บอกเหอะ
เคเคเรามาช่วยกันทำเถอะ
แล้วอันนั้นอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นอุปกรณ์เช่นแบบตกแต่งอะไรอย่างนี้ อันรูปภาพไว้ใส่เดี๋ยวจะดูว่าเป็นยังไง
อืม งั้นเราหลบให้เพลินสาธิตดูก่อนเนาะ
ใช่ ได้เลย
อืม
ก็มี กระดาษ เอ สี่ หนึ่งแผ่นนะคะ แบ่งครึ่งแล้วก็วัดให้เท่าๆกันเอาไม้บรรทัด
นี่กระดาษแบ่งครึ่งนี่ทำจากแนวตั้งไหมไหนขอเปิดดูตามในหนังสือหน่อยละกันนะ
ก็เปิดสิ ก็ขีดอย่างนี้ นี่แบ่ง
อืม
แล้วก็ แบ่ง พับ ครึ่งอย่างนี้ เห็นปะ
ๆเอาพับอีกด้านหนึ่งไม่ได้เหรอครับ
ก็ต้องพับด้านนี้ถ้าพับด้านนี้ไม่จะเห็นไงเข้าใจ โอเค
อืมจากนั้นทำอะไรอยากให้ช่วยเตรียมของอะไรอีกไหม
อืม ก็เตรียมขั้นตอนตามในหนังสือนั่นแหละ
ต้องเตรียมอะไรไหม
อืมต่อไปก็แฟรงค์ กาวมาหน่อยสิอยากช่วยเพลินทำ ดูสิ
พับ
ทำให้เหอะไม่อยากพร้อมแล้วทากาวเองด้วย
อ้าว นี่ช่วยเนี่ย
อืม
นี่มาช่วยหรือมาอะไรเนี่ย
เปิดต้องหยิบอะไรอีกเปล่า
พับได้อย่างนี้นะคะ เห็นปะ
แล้วก็ทากาว
ทากาว อืม
แล้วของที่เหลือตรงนั้นน่ะแฟรงก์กับป่านไม่ช่วยหยิบมาหน่อยหรอ
แฟงช่วยทำหน่อยสิ เดี๋ยวเพิ่นทำไม่ทันวันอาทิตย์หรอก นี่
ทุกคนทำกันไปนะเขาขอแบบ
นี่ ได้แล้วค่ะ รอให้กาวแห้ง
รอแล้วขั้นตอนต่อไปต้องหยิบอะไรอะเพิ่น
ขั้นตอนต่อไปเหรอ ได้อย่างนี้ใช่ปะ ก็ทำกระดาษอย่างนี้ ตัดกระดาษมาเพื่อจะให้สอด เห็นปะ
กระดาษ
กระดาษถ้าสอบมันต้องเล็กกว่าลงมาเท่าไหร่อ่ะ
ก็ต้องเล็กกว่า อันนี้นิดนึง
ของมานิดหนึ่งปะ
ใช่
อ๋อ
เนี่ย
กระดาษ
ตอนแรกกระดาษอันนี้นะคะ มันจะเป็นมาอย่างนี้ก่อน คือเราต้องมาวัด เพื่อจะให้มันเล็กลง
ของตกแต่ง อืม
กรรไกรมาตัด
กรรไกรตัดก็ระวังด้วยนะเดี๋ยวนี้มันคมมากเลยอะ
อืมตัดคนขาดเลยปะ
แต่ก่อนไม่คม ผมก็เห็น
ได้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ มาใส่ดู ต้องทำให้ตรงนี้มันมี ที่จับดึงออกมา
ต้องเว้นไว้เท่าไหร่อะเพิ่น
ก็ต้อง เขาเรียกว่าตามขนาดแล้วแต่ ใครจะทำเท่าไหร่
ถ้าจะใช้คัตเตอร์ก็ที่ลองบอร์ดดูหน่อยแล้วกันเนาะเผื่อมันโดน
จ้ามาเดี๋ยวตัดให้ ใช้คัตเตอร์ก็ได้นะเพิ่น
แล้วนี่ทำไงต่อ
อันนั้นเพอนั้นคืออันที่เพลินทำมาเป็นตัวอย่างไว้ใช่ไหม
ใช่ เสร็จแล้ว
งั้นก็ต้องตกแต่งเลยละสิ
ใช่ รีบตกแต่ง จะได้อย่างนี้นะคะ มีที่ดึง ออกมา เห็นหรือเปล่า
เอาลูก ติด
ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนตกแต่งทำจนให้ครบไป จนได้แบบ นี่
เพลินแล้วคนที่จะเอาไปให้นี่ใครกันหนอ
พี่ชายเราเอง
แน่ใจเหรอเธอ
เนี่ยค่ะ พอสอดก็ทำครบทุกอันมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ ทีนี้ก็มาตกแต่งนะคะ ก็นำกาวมา
ติดแล้วค่ะ ติดให้แล้ว
เออนี่ คือเขาสงสัยอะเรื่องที่ป่านชวนไปเที่ยวอะ คือจะไปที่ไหนยังไงช่วยเล่าประวัติให้ฟังหน่อย
ก็จะมีที่เที่ยวหลายที่อ่ะแต่ที่สวยๆก็มีที่ไร่บุญรอดอยู่จังหวัดเชียงรายเป็นที่เที่ยวอีกที่หนึ่งที่สวย แล้วก็อีกที่หนึ่งก็จะเป็นเกาะหลีเป๊ะที่อยู่ที่จังหวัดสตูลทางภาคใต้อยู่ใกล้สนามบิน
สนามบินอะไรอะสุวรรณภูมิเหรอ
ทากาวผิด
ที่ไหนนึก จำไม่ได้สนามบินเดียวต้อง
สนามบินมีทุกสนามบินอ่ะ
อืมนี่ไม่ใช่แหละ
อืม แล้วไปป่านจะกับหยกจะไปกันสองคนเหรอ
ก็ชวนเพื่อนไปไงก็แบบคือเพื่อนไปกับแฟนไงเพื่อนไม่สนใจอ่ะ
อืม
นี่นะครับ
โยกคิดว่ามันเป็นวันครอบครัวทั้งทีก็น่าจะไปกับพ่อกับแม่
ดี ไอวาย ของผมนะครับ
แฟนทำอะไร
ไป
อย่าโซนสิ
ทำให้แฟน
อุ๊
โอ้ย
อุ้ย
ย
ใช่เปล่า
เขาเขินนะ
เอิ่ม โยกไปเป็นแฟนๆตั้งแต่เมื่อไหร่
เรื่องมันเป็นความลับเว้ย
อืม เสร็จแล้วนะคะ ตกแต่งอะไรเสร็จแล้ว มีรูปติดสามารถนำรูปแฟนหรือว่ารูปเพื่อนๆที่รักก็ใส่ไม่ได้นะคะ เป็นของขวัญชิ้นหนึ่งที่เราทำ ดี ไอ วาย ออกมาได้นะคะ แล้วก็วันนี้ก็ฝากให้ทุกคน ถ้าใครสนใจก็หัดฝึกทำให้คนรักได้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บาย